ขอกำลังใจด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพรสิรินะคะ สู้ๆ ขอบคุณมากๆค่ะ ช่องดีงามก็ไม่ค่อยมีดวงตาสวรรค์นะคะ ดวงตาสวรรค์ไม่ค่อยมาเลยนะคะ มีบางคนใจร้ายนะคะ ไม่ยอมส่งดวงตาสวรรค์มาช่วยนะคะ ก็ต้องทำเองนะคะ อยากได้ต้องทำเอง ประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณพรสิริค่ะ ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ ถึงเวลาก็ต้องเข้านอนนะคะ พรุ่งนี้เรามีภารกิจต้องทำงานกันต่อนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณยอดไลค์ยอดวิวทุกท่านทุกท่านนะคะ เพิ่งลงจากบ้านใหญ่มานะคะ มาเข้าบ้านเล็กก็เหนื่อย คอแห้ง <laughs> คอแห้งนะคะ เดี๋ยวถ้ากินน้ำมากก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยอีกนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณปียานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ก็เดี๋ยวถ้าห้าทุ่มก็ต้องนอนกันแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานนะคะ ไปเรียนหนังสือนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณจิว ยินดีต้อนรับสู่บ้าน My Story นะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านดีงามชาแนลนะคะ ทักผิดทักถูก <laughs> ทักผิดทักถูก โอ้ยจะตาย อืม เวลาขึ้นอีกบ้านหนึ่งก็เอาอีกบ้านหนึ่งมาคุย พอเวลาขึ้นอีกบ้านหนึ่งก็อีกบ้านหนึ่งมาคุยนะคะ สลับกันเรื่อยเลยนะคะ จำผิดจำถูกนะคะ ขอบคุณคุณจิ้วนะคะ เวลาของเมืองไทยห้าเกือบเกือบจะห้าทุ่มนะคะ ต่างประเทศก็ยังเช้าเช้าอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ คุณจิ้ว คุณพรสิริด้วยนะคะ ขอบคุณคุณปียาด้วยนะคะ ต่างประเทศอยู่ได้นาน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่เราก็จะไม่ได้คุยกันนะคะ เพราะว่าคนไทยต้องนอน <laughs> คนไทยต้องนอนและยิ่งเราเป็นมนุษย์เงินเดือนน่ะหาเช้ากินค่ำ ถึงเวลาเราก็ต้องนอนพักผ่อนเอาแรงแล้วเราก็ต้องไปทำงานตอนเช้านะคะ ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ ขอบคุณคุณ เจ อาร์ นะคะ คุณจิวนะคะ ขอบคุณคุณปียานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ลมบนลมพัดก็จงมานะคะ <laughs> เดี๋ยวมีเวลาคุยกันอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะขอตัวไปนอนนะคะ แต่จะเอาดีงามตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาหลังจาก ห้าทุ่มไปแล้วนะคะ ก็ช่วยกดไลค์นะคะ ส่งสติกเกอร์นะคะ ส่งคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับดีงามชาแนลด้วยนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าฝนลงแรงๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะกล้าขึ้นไลฟ์สดทิ้งเอาไว้หรือเปล่า กลัวฟ้าร้อง กลัวแบบไฟดับแล้วโทรศัพท์มันเกิดมันช็อตมันอะไรขึ้นมานะยุ่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชานะคะ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะคะ ในวันเพ็ญเดือนหกนะคะ หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนั่นเองนะคะ วันนี้บางคนก็หยุดงานนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ไปทำบุญใส่บาตรนะคะ แต่สำหรับดีงามไม่ได้หยุดงานนะคะ ก็ไปทำงานตามปกตินะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ ที่แวะมาเติมกำลังใจให้ดีงามชาแนลนะคะ ขอบคุณคุณ เจ อาร์ ขอบคุณคุณพรสิริ ขอบคุณคุณปียาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณดวงตาสวรรค์ทุกดวงนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ